สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินไทยนะครับ หมดเวลา นะมาตรการผ่อนผันการชำระหนี้แล้วนะครับวันนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่นะครับมีมาตรการนะจากธปท.ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือเราจะเรียกว่า เซ็นทรัลแบงก์ หรือธนาคารกลางของประเทศไทยนั่นเอง นะเมื่อเกิดการระบาดนะครับของวิกฤตสาธารณสุขครั้งใหญ่สุดของโลกนะครับโควิด สิบเก้า นะในช่วงประมาณปลายกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคมเมษายนนะครับนะก็เริ่มมีมาตรการในการ ผ่อนผันการชำระหนี้ บางที่ก็ ผ่อนผัน หยุดพักนะการผ่อนผันชำระหนี้เฉพาะดอกเบี้ยนะบางที่ก็ทั้งต้นทั้งดอกเบี้ยแต่ส่วนใหญ่นะครับก็จะผ่อนผันการชำระหนี้นะครับทั้งต้นและดอกเบี้ยเพราะว่า สถานการณ์นะโควิด สิบเก้า ที่มีมาตรการล็อกดาวน์นะครับนะปิดเมืองปิดประเทศนะครับในช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายน นะครับทำให้ ธนาคารประเทศไทยนะครับมองเห็นความเดือดร้อนนะของ เอ่อ เอส เอ็ม อี นะครับ พวกบริษัทนะครับและห้างร้านนะขนาดกลางและเล็กนะรวมถึงเอ่อ เขาเรียกนักเอ่อเขาเรียกนะเอ่อลูกหนี้รายย่อยนะผู้ที่ กู้เอ่อสินเชื่อต่างๆนะรวมถึงบัตรเครดิตด้วยนะสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆนะกู้ซื้อบ้านนะซื้อรถยนต์ นะครับอสังหาริมทรัพย์นะที่ดินอย่างเงี้ย นะครับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกสาม นะทางธนาคารประเทศไทยก็มองว่า เอ่อก็จะหมด นะครับนะหมด วาระนะของมาตรการนะครับของการผ่อนผันชำระหนี้สิน นะครับนะของเอ่อ เอกชนคือพูดง่ายก็คือ ปล่อยให้มันกลับสู่ความเป็นจริงนะปล่อยให้มันเริ่มกระบวนการนะครับของการ ชำระหนี้สินตามปกติ นะครับ ก็ต้องไปเจรจากันเองนะระหว่างเจ้าหนี้ลูกหนี้เอกชนนะพวกบรรดาธนาคาร และสถาบันการเงินนะธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเอกชนนะครับนะส่วน สถาบันการเงินและแบงก์ของรัฐอย่างเงี้ย นะครับก็ดูเหมือนว่าทางรัฐมนตรีคลังนะก็มีมาตรการยืดนะครับนะการผ่อนผันชำระหนี้สินออกไปอีกสามเดือนถึงหกเดือนนะครับเท่าที่ฟังข้อมูลมานะครับ เหตุผลที่มาที่ไปเนี่ยนะเป็นเพราะว่าทางธนาคารประเทศไทยนะก็ไม่อยากให้เสียวินัยนะทางการเงินการคลังของประเทศนะครับหลังจากที่มีการ ยืดการผ่อนผันชำระหนี้สินนะทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ย ก็เพราะว่าสภาพคล่องนะครับของระบบธนาคารไทยเนี่ยหายไปประมาณ สองแสน ล้านบาทต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้น ธนาคารแห่งประเทศไทยก็มองว่านะในขณะนี้ ดูเหมือนว่า ลูกหนี้นะครับจะพอนะมีกำลังมาชำระหนี้สินได้บ้างนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูข้อมูลนะครับจำแนกออกมากัน โดยทางธนาคารประเทศไทยนะครับก็มองว่าลูกหนี้ เอส เอ็ม อี นะครับนะที่ขอรับความช่วยเหลือนะตามมาตรการพักหนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งล้านห้าพัน บัญชีนะครับคิดเป็นยอดหนี้ ทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ล้านล้านบาท นะซึ่งคิดเป็น สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกหนี้ทั้งหมดอันนี้เฉพาะ เอส เอ็ม อี นะครับนะมี เอ่ออยู่ประมาณ หนึ่งล้านห้าพัน บัญชีคิดเป็นยอดหนี้ทั้งหมด หนึ่งจุดสามห้า ล้านล้านบาทคิดเป็น สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกหนี้ทั้งหมด ซึ่งลูกหนี้ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ สิบสองจุดหนึ่ง ล้านบัญชีนะครับคิดเป็น เอ่อยอดหนี้สินทั้งหมดเนี่ย หกจุดแปดเก้า ล้านล้านบาท นะครับเฉพาะ เอส เอ็ม อี เนี่ยแค่ประมาณ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งนะครับใน ลูกหนี้ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาก็จะแบ่งว่าเป็นลูกหนี้นะครับของธนาคาร พาณิชย์และสถาบันการเงินนะของเอกชนแล้วก็พวกสถาบันนะครับการเงินเฉพาะกิจนะของรัฐบาลนะครับซึ่งก็แบ่งเป็น สี่แสนล้านบาทเนี่ย นะครับนะเป็น พวกของ สถาบันการเงินนะแบงก์ของรัฐบาลนะแล้ว เก้าจุดห้า แสนล้านบาทเนี่ยนะเป็นของพวกธนาคารพาณิชย์นะพวกนอนแบงก์นะครับพวกสถาบันการเงินนะ ที่ปล่อยกู้ที่เป็นเอกชน คราวนี้มาตรการเนี่ยนะครับของกระทรวงการคลังนะครับนะซึ่งเป็น เอ่อเขาเรียกว่าส่วนของรัฐบาลเนี่ยนะก็มาตรการนะครับนะยืด ขยายนะการพักหนี้ พวกบรรดาสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับหรือของรัฐบาลเนี่ยออกไป สามถึงหก เดือน นะครับแต่ว่าของเอกชนนี่ไปเจรจากันเองนะก็วัดใจกันแหละครับนะ เอส เอ็ม อี ต้องพิจารณาผมเคยได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วว่านะครับวิกฤตรอบนี้เนี่ย คือมันดึงกัน นะเพราะฉะนั้นลูกหนี้เจ้าหนี้เนี่ยก็อาจจะมองต่างมุมได้ นะลูกหนี้อาจจะอยากจะไปต่อแต่เจ้าหนี้จะมองเห็นแล้วไปต่อไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันขึ้นกับวิสัยทัศน์แหละครับนะธุรกิจไหนไปต่อได้ไปต่อไม่ได้นะครับมันก็ เกิดเป็นความคิดเห็นที่แตกต่าง นะลูกหนี้อยากกู้เจ้าหนี้ไม่ปล่อยกู้ต่อ นะครับ หรือว่าลูกหนี้นะครับไม่ยอมผ่อนชำระหนี้นะครับนะเพราะว่าไม่มีเงินจะชำระหนี้นะ ก็จะเป็นประเด็นเหล่านี้แหละครับ และเพราะว่าในขณะนี้นะ หกเปอร์เซ็นต์ ของลูกหนี้จากทั้งหมดนะครับ ทั้งส่วนของ สถาบันการเงินของรัฐและเอกชนเนี่ยเพราะว่ายังติดต่อลูกหนี้ไม่ได้นะ มี หกเปอร์เซ็นต์ นะครับของลูกลูกหนี้ทั้งหมดเนี่ยติดต่อไม่ได้นะ คือคิดเป็นยอดหนี้สินเนี่ยคือ แปดจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทเนี่ย เรานึกถึงภาพนะครับว่าตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยนะมีลูกหนี้อยู่ หกเปอร์เซ็นต์ น่ะที่ธนาคารโทรไปติดต่อไม่ได้ นะยอดหนี้ประมาณ แปดจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทอย่างนี้เราก็สามารถตีได้เป็นโอกาสนะที่จะเป็นหนี้เสีย เอ็น พี แอล เนี่ยสูงมากนะ ผมมองว่าอย่างเงี้ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะถ้าติดต่อไม่ได้ แล้วก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับนะก็เชื่อว่าลูกหนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความสามารถนะครับที่กลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติ นะจากผลการศึกษามา ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็เชื่อว่าลูกหนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมีความสามารถที่กลับมาชำระหนี้ได้ปกติ โดยเขาจำแนกกลุ่มลูกหนี้ไว้อย่างนี้นะครับว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะธุรกิจกลับมาเปิดปกติ นะสามารถชำระหนี้ได้นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับธุรกิจเนี่ยกลับมาเปิดแต่ยังไม่ฟื้น นะครับ ปรับโครงสร้างหนี้นะครับของลูกหนี้แต่ละรายเองนะครับและตีว่าไม่เป็น เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียนะครับไปถึงสิ้นปี หกสาม นะครับ ก็แบบว่าถ้าข้อมูลของธนาคารประเทศไทยเป็นเช่นนี้นะครับก็มองว่า ยังไปได้นะเพราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจกลับมาเปิดปกติสามารถชำระหนี้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจกลับมาเปิดแต่ยังไม่ฟื้น นะครับก็ปรับโครงสร้างหนี้ของลูกค้าแต่ละรายไปนะคุยเป็นกรณีเป็นเคสเคสไป แล้วก็ไม่เป็น เอ็น พี แอล ไม่เป็นหนี้เสียไปจนถึงสิ้นปี หกสาม นะครับเพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่สามารถกลับมาชำระหนี้ได้ นะก็เลยขยายเวลาพักหนี้นะครับนะ ก็ ขยายต่อไป นะครับเป็นรายกรณีไปอีกหกเดือน แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ นี่ติดต่อไม่ได้ที่บอกนะ หกเปอร์เซ็นต์ นี่สงสัยจะกลายเป็นหนี้เสียหนี้เน่าไปแล้ว อันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถ้าเราฟังจากสถานการณ์แบบนี้ก็แบบว่า ลูกหนี้ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับนะต้องขวนขวายกันเองนะครับนะหาทางรอดกันเองนะครับเพราะว่าทางธนาคารประเทศไทยเขาจะ ต้องการให้เป็นมาตรฐานที่เห็นชัดนะว่า ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับแต่เราเห็นข้อมูลว่าบรรดาธนาคารต่างๆตอนนี้นะครับพยายามหาแหล่งเงิน นะครับเปิดหุ้นกู้อะไรกันนะหาแหล่งเงินนะเพื่อจะ พยุงตัวเองนะครับ ก็เพราะว่านะครับขณะนี้เนี่ยหนี้กลุ่ม เอส เอ็ม อี นะครับ เอ่อเป็นหนี้เสียค้างชำระเกินสามเดือนเนี่ยอยู่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ก็แปลว่าไอ้หนี้เสียค้างเกินชำระสามเดือนนี้ก็เป็นหนี้เสียไปละ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท แล้วก็ค้างชำระ หนึ่งถึงสาม เดือนแปลว่ามันอยู่ที่ขอบหน้าผา นะถ้า ยี่สิบสอง ตุลานี่หยุดการฟรีด นะครับ มันก็อาจจะตกหน้าผาทยอยตกมาอีกประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ รวม นะอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านล้านบาท นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องตามติดอย่างใกล้ชิด เพราะว่าเชื่อว่า นับจากวันนี้ไปนะครับนะตัวเลขหนี้สิน จะชัดเจนมากขึ้น แล้วเราจะมองเห็นบางธุรกิจไปต่อบางธุรกิจไม่ได้ไปต่อ เอส เอ็ม อี บางรายได้ไปต่อ บางรายไม่ได้ไปต่อ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้ จะยืดจะปล่อยจะผ่อน ลูกหนี้ตัวเองเนี่ยนะ เจ้าของบริษัทห้างร้านเอง เอส เอ็ม อี เองเนี่ยจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ จะปล่อยให้มันล้มละลายไปนะเพราะว่าขาดรายได้นะครับนะ เพราะว่าธุรกิจตัวเองอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับนะในยุคหลังจากนี้นะหลังโควิด สิบเก้า ก็เป็นไปได้ มันเราก็จะมองเห็นนะครับว่า หนี้เสีย เอ็น พี แอล นะในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ นะหกสามนะน่าจะไปสู่ไตรมาสที่หนึ่งนะของปีหน้านะปีหกสี่อาจจะสูงขึ้น นะส่วน ระบบนี้นะครับนะ จะหาเงินสำรองนะครับบรรดาธนาคารต่างๆเนี่ยพยายามจะออกหุ้นกู้นะครับ เพื่อหาเงินสำรองเนี่ย จะหาได้ไหมนะ เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นนะปัญหา เรื่องของแผ่นดินไหวนะครับทางการเงิน นะแผ่นดินไหวทางระบบการเงินไปทั่วโลกนะจากโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นตัวทริกเกอร์จุดชนวนขึ้นมา มันสะเทือนมาถึงบ้านเรานะเพราะฉะนั้นผมบอกสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ย นะครับ มันก็ถูกสั่นสะเทือนแน่นอน นะ เพื่อความปลอดภัยนะครับตามที่ผมเล่าให้ฟังหลายคลิปก็คือแนะนำให้กระจายความเสี่ยงนะไว้ในสินทรัพย์ที่แท้จริงนะโดยเฉพาะคนทั่วไปเวลาผมมองผมจะมองคนทั่วไปนะ ชนชั้นกลางชนชั้นล่างคนทั่วไปในสังคมเนี่ยนะครับ จะอยู่รอดปลอดภัยได้อย่างไรนะบนแผ่นดินไหวนะทางการเงิน นะครับผมจึงบอกว่าให้กระจายสินทรัพย์ นะครับของท่านนะไว้ในสินทรัพย์ที่แท้จริงนะตามอรรถประโยชน์ของมันนะที่จำเป็นต้องใช้จริงในปัจจัยสี่บ้านที่อยู่อาศัยที่ดินเพาะปลูกยวดยานพาหนะ นะครับทองคำนะไว้ในการ storage wealth เก็บรักษาความมั่งคั่งนะครับ แล้วก็เงินสดนะ ก็ต้องกระจายไว้นะครับเพราะว่า เราก็พูดยากนะครับนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะในคลื่นของหนี้สินนะที่กำลังส่งผลในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ